สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Komchadluek tv ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าที่อยู่หน้ากิฟตอนนี้คืออะไรนะคะ วันนี้กิฟมีมือที่ 3 มาช่วยในการจัดรายการช่วยในการใช้ในการสื่อสารต่างๆ แล้วก็มือที่ 3 นี้แต่ละคนที่มาในรายการวันนี้ก็มีมือที่ 3 คนละอันใช้ไปนะคะ วันนี้อยู่กับพิธีกรอีกท่านหนึ่งด้วยค่ะ กับคุณภาวนาเทียนสิรินะคะ ผู้เชี่ยวชาญการทำการตลาดออนไลน์ โรงเรียนชัยโยคอมพิวเตอร์และการออกแบบค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ก้อยก็มีมือที่ 3 วันนี้
พี่น่าจะมือใหญ่กว่ากิฟนิดนึงนะคะ
อ๋อพี่ก้อยกับกิฟมือพี่ก้อยมือใหญ่กว่ากิฟจริงๆเพราะพี่ก้อยเนี่ยเป็นมือสำหรับ
มือใหญ่กว่ากิฟ
iPad
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพี่ตัวใหญ่กว่ากิฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มือพี่ก้อยวันนี้มือที่ 3 ของพี่ก้อยเนี่ยไม่มาสร้างความร้าวฉาน
ค่ะ ค่ะ
มือที่ 3 ของกิฟก็ไม่มาสร้างความร้าวฉานเหมือนกัน แต่ว่ามาสร้างความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้น แล้วมือที่ 3 ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะคะ ต้องมาคุยกับคนนี้ค่ะ คุณชัยรัตน์ สัจไทยนะคะเป็นผู้คิดประยุกต์แนวนวัตกรรมจับเนี่ยมือที่ 3 ไฮเทคขอใช้คำว่ามือที่ 3 แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่เอาแนวคิดมือที่ 3 ให้เข้ามาใช้อย่างนี้พูดกันตรงๆก่อนคุณผู้ชม พี่ก้อยเคยมีปัญหาไหม
มีค่ะช่วงที่แบบซื้อตัวเมื่อก่อนก็คือพี่ก็ใช้ iPhone เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งแบบ iPhone มันเล็กจอมันเล็กเวลาดูงานหรือทำงานจะค่อนข้างไม่ถนัดก็พอ iPad ออกมาปุ๊บก็ไปซื้อมาใช้อย่างแรกคือเมื่อยค่ะพอเมื่อยปุ๊บ
คือบางทีเรานอนเล่นใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่ และโดยเฉพาะเล่นช่วงสลึมสลือนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอาการว่าหล่นใส่ตัวบ้างก็เจ็บกันไปนะคะเพราะ
คือใส่ตัวไม่เท่าไหร่นะพี่ก้อย กิฟอะแต่ก่อนเป็น
ค่ะ
iPad 2 แล้วมันหนักกว่าตอนนี้คือเป็น iPad mini ละ
ค่ะ
มันหนักกว่ามันก็ปึ๊บลงกลางหน้าอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็คิดว่าแก้มเกิมเรามันจะแตกไหมเนาะหัวจะโนไหม
ค่ะ ก็เจ็บเลยเนาะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างหนักนะคะ
เจ็บ ค่ะ
ทีนี้พอดีว่าจังหวะไปเจอค่ะไปเจอกับเขาเรียกว่าเป็นเด็กไทยแล้วกันเพราะว่าเพิ่งอายุแค่25นะคะเรียกว่าถามเหมือนกันค่ะถามคุณชัยรักษ์เนี่ยค่ะว่า
อืม ค่ะ
ทำไมถึงเริ่มคิดหรือว่าใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ
ครับก็คือตอนแรกผม ซื้อ iPad 2 มาครับ
ค่ะ
ก็คือเอาไปนอนเล่นเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกันอาการเดียวกันกับพี่ค่ะ
เออครับตกใส่หน้า
<laughs> ตกใส่หน้า
ฮะ ครับก็เลยไปหาแบบตัวช่วยมา
ค่ะ
ก็คือไปซื้อตัวจับในรถนะครับ
ค่ะ
มาลองใช้ดูพอลองใช้ปุ๊บ
ตัวจับในรถมันเป็นยังไงคะหน้าตาประมาณลองบอกนิดนึง
มันจะเป็น ตัวจับในรถสั้นๆนะครับแล้วก็ติดเป็นสูญญากาศติดกับกระจก
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็มัน พอจะใช้ก็เอาไปติดกับข้างตู้
ค่ะ
แต่เวลาใช้ต้องนอนเอียงอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะมันสั้นถูกไหมคะเพราะมันสั้น
มันสั้นนะครับมันไม่มีแบบแขนยาวออกมา
ค่ะ
ผมก็เลยไปหา เข้าไปหาในเน็ตก็ไปเจออีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
ครับเป็นคล้ายๆแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
คือใช้ไปมันงอกแงก
อืม อ
คำว่างอง
อืม
ืม
แงงมันก็คือไม่แบบไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันไม่นิ่งครับเวลากดแล้วมันหันไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปหาใหม่เป็นตัวนี้
ค่ะ
เป็นตัวนี้ตอนแรกตัวนี้มาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตัวนี้คือตัว iPad ที่พี่ใช้อยู่เพราะตอนนั้นบอกว่าใช้ iPad ใช่ไหม
ใช่ครับตัวที่พี่ใช้อยู่
อืม
คะค่ะ
ใช่ครับ
ตัว iPad ของต้องบอกว่าไปค้นเจอในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแสดงว่ามีคนทำก่อนแล้ว
ครับเคยมี
ถูกไหมคะเคยมีคนทำแต่
คนทำ
อืมค่ะ
มันพิเศษยังไงอะคะอันนี้ที่ทางบอกว่าทางเราที่บอกว่าทางคุณชัยรัตน์เนี่ยเป็นคนไทยที่เรียกว่าคิดนะคะหรือว่าประยุกต์นวัตกรรมนี้ให้มันแบบเรียกว่าสะดวกแล้วก็ดีนะคะ
ค่ะ
ครับก็คือให้มันใช้งานได้หลากหลายครับปรับ
ค่ะ
โค้งงอได้
อันนี้เดี๋ยวถ้ากล้องนะคะส่องเนี่ยจะเห็นค่ะว่าของอันเนี้ยที่ใช้อยู่อะค่ะมันจะหมุนได้
อืม
รอบเลยนะคะแบบหมุนรอบเลยอะค่ะค่อนข้างสะดวกแล้วก็หมุนแบบรัศมีเนี่ยคือ360องศาเลย
ได้หมดถ้าอย่างของพี่ก้อยเนี่ยจะเป็น
นะคะค่ะ
iPad นะคะกับของที่กิฟเองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็หมุน ให้ดูหมุนของพี่ก้อยก่อนเพราะอย่างของกิฟตอนนี้กำลังทวิตเตอร์
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยวางแล้วก็กำลังใช้ iPhone ตัวเองเนี่ยในการทวิตเตอร์ว่าวันนี้นะคะลุงแจ่มออนแอร์พบกับมือที่3เนี่ยเห็นจอเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูตรงนี้ดีกว่าว่าสามารถคือวางเงี้ยสามารถพิมพ์ได้จริงๆคือบางคนอาจจะบอกว่าโอเคเล่นเกมมันอาจจะดูง่ายแต่กับพิมพ์เนี่ยมันต้องใช้ความนิ่งของตัวเครื่องนิดนึงจะเป็นยังไง่บ้างนะคะลุงแจ่มออนแอร์วันนี้พบกับมือที่3ที่ช่วยในการ
ค่ะ ใช
นี่พิมพ์ได้จริงๆนะ ช่วยในการให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าตอนพิมพ์อาจจะมีขยกขยกหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าก็สามารถใช้งานแล้วก็พิมพ์ได้จริงๆนะคะโอ้โห
ทอง ที่สำคัญคืออย่างที่เห็นนะคะว่ามันสามารถ เคลื่อนเขาเรียกว่าหมุนปรับองศาค่อนข้างง่ายนะคะง่ายๆคืออย่างแรกเนี่ยเวลาเราทำงานอยู่หรือทำอะไรอยู่เนี่ยค่ะคนส่วนมากจะค่อนข้างติดสมาร์ทโฟนแล้วก็ทิ้งไม่ได้เหมือนประมาณว่าปล่อยมือไม่ได้เลยทีนี้ก็กลายเป็นว่าอ่ะโอเคมีตัวช่วยหรือว่ามีมือที่3นะคะมาช่วยจับแล้วกลายเป็นว่าอีก2มือเราจะทำอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะคะมือนี้อาจจะดูทีวีนะคะหรือว่า
ดูทีวีเป็นปัญหามากพี่ก้อยเพราะว่าต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เวลาคนดูทีวีเนี่ยดูผ่านมือถือมากขึ้นดูผ่านสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะใช่
คืออย่างบางทีกิฟเนี่ยในห้องไม่มีอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้อย่างเหล่านี้แล้วทีนี้พอเอามาจากจีนนะคะคุณชัยรักษ์คะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอมาจากที่จีนเองตอนแรกเราเอามาลองมาใช้แล้วไปเห็นจากที่จีนคือไปเที่ยวที่จีนแล้วเห็นหรือว่าเราสั่งของจากทางอินเทอร์เน็ตมาคะ
สั่งจากทางอินเทอร์เน็ตครับ
ตอนนั้นสั่งมาจากจีนเท่าไหร่คะ
ประมาณ20กว่าเหรียญครับ
20 ดอลลาร์ก็ประมาณ600กว่าบาท
ดอลลาร์ ครับ
สั่งมาแล้วตอนแรกที่สั่งมาค่ะเป็นแบบ iPad หรือว่าเป็นแบบ iPhone
ตัวแรกคือ iPad ครับ
ค่ะ
ตัว iPad เนี่ยแพงหน่อยประมาณ 3,000 กว่าบาท
อืม ค่ะ
ตัวแรกที่สั่งมา
โอ้ 3,000เลยเหรอคะ
นะครับ
นี่ขนาดสั่งเข้ามานะ
ขาจับอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับเป็นตัวเนี้ยครับ 3,000
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนที่ขาจับมามีเป็นขาตั้งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็เป็นขาตั้งเนี่ยครับทั้งตัวเลย
แบบนี้แล้วพอตอนที่สั่งจากประเทศจีนเข้ามาลองใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้ไป
ก็คือใช้ไปสักพักมัน มีอุปกรณ์เริ่มแตกบ้างเริ่มหลวมบ้าง
อ
อืม
ครับก็เลืย
นานไหมคะคำว่าสักพักเนี่ย
ม
ประมาณ
ขอถามกัน
3 เดือน6 เดือน
<chuckles> แตกนี่หมายถึงอะไรแตกคะขาแตกมือจับ
เออ
คือเป็นเหมือนตัวล็อกอะครับ
แตกหรือยังไงคะ อ๋อเพราะมันสำคัญใช่ไหม
ใช่ครับตัวล็อกตัวหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ตอน
พอตัวหมุนแตกก็ใช้ไม่ได้ละถูกไหมคะ
ก็ใช้ไม่ได้ผมก็ติดต่อกลับไปทางโรงงานเพราะว่า
ค่ะ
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 เออว่า product ของคุณเนี่ยดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องการการพัฒนาอีก
ค่ะ
อ
ครับก็เลยบอกว่าสนืใจจะร่วมพัฒนาไหม
ม
อืมก็เลยได้
ค่ะ
อืม
มีโอกาสไปร่วมพัฒนา
ครับแล้วเขาก็แบบว่าเออสนใจอยากร่วมพัฒนา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาอยู่ประมาณปีหนึ่ง
โอ้ปีหนึ่งกว่า
โอ้
ครับ
จะได้แบบนี้
ตอนที่คุณชัยรักใช้ของตัวนี้ค่ะสินค้าตัวนี้อายุเท่าไหร่คะถึงอยู่ดีๆไปบอกว่าอยากไปคุยกับทางจีนให้เกิดการร่วมพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ย
ประมาณ23ครับ
โอ้โห
พี่ก้อยมันไม่ใช่ทุกๆคนนะที่พอ 23อย่างคนส่วนใหญ่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
พอใช้ของแล้วเกิดปัญหาก็แค่นั้นแล้วก็จบ
ใช
แต่คุณชัยรักโทรไปหาเขาติดต่อกับเขา
่ ค่ะ
เพื่อจะขอร่วมพัฒนาต่อไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดจุดประกายวิ่งไอเดียมายังไง
อืม ครับคือมัน product มันถูกใจมากครับแล้วมันตอบสนองความต้องการมาก
อืม
เดี๋ยวนี้คนแบบพกโทรศัพท์พก
คือ
ค่ะ
iPad กันเป็นว่าปัจจัยที่5เลยอะนะคะน้องชัย
อืม
ครับ
รักษ์เนี่ยคุณชัยรักษ์เองก็เลยมองว่าอันนี้มันน่าจะเป็น
ครับ
Product ที่มาทำธุรกิจได้ใช่ไหม
เป็น product ที่ใช่ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะโทรไปคุยกับทางจีนว่าเอ้ยคุณของคุณมีปัญหาติดต่อเข้าไปเนี่ยเราเคยมีการออกไปสำรวจตลาดบ้างไหมคะว่าตลาดในประเทศไทยมีของแบบนี้แล้วหรือยัง
เคยออกไปสำรวจแล้วครับก็คือแต่ก่อนไม่ชอบออกจากบ้านอะครับแต่พอได้ product นี้มาคือ แบบไปทุกห้างเลยไปทุกที่ไปทุกที่
อ้อ
อืม
เลยแบบเฮ้ยมีขายเหมือนของเราไหม
ค่ะ
ครับก็ยังไม่มีเออพอมันเรามันไม่มีเราก็แบบเออน่าจะเอามาขายได้เพราะว่าไม่มีคนทำ
ตอนไปติดต่อกับจีนค่ะที่บอกเขาว่าจะขอร่วมพัฒนาเนี่ยจีนกับการติดต่อการค้าขายไม่ได้ง่ายๆนะพี่ก้อย
<chuckles> ถูกค่ะ
ไม่ได้ง่ายนะคุณชัยรัตน์อยากให้เล่าหน่อยว่ากว่าจะเริ่มโทรไปบอกเขาว่าเนี่ยซื้อมา3เดือนตั้งหลายตังค์อันนั้นตั้ง3,000กว่าบาทแล้วมีปัญหาแล้วเราจะขอร่วมพัฒนากับเขาเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างความเป็นมากว่าจะมาเป็นของที่ใช้แล้ว มันคงทนขนาดนี้ได้เนี่ย
อืมก็คือที่จริงผมคุยกับเขาผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
โอ
ออนไลน์ก็คือ้แบบคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่ใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
ครับก็คือบอกว่าถ้าแบบมีปัญหาตัวไหนผมว่าถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งให้เขาดู
อืม
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนตรงนี้หน่อยได้ไหม
อืม
ลองไปแก้หน่อยได้ไหม
อืม
ว่า
ตัวอะไรบ้างคะที่เราบอกว่าเราเป็นคนบอกให้เขาเปลี่ยนนะคะ
ครับก็คือ
มีไหมลองแนะนำหน่อยค่ะ
ตัวข้อหมุนตัวเนี้ยครับ
ค่ะ
ข้อหมุน
ตอนแรกข้างในมันจะมีเหมือนเป็นยาง
คือตัวกลมๆตัวนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับตอนแรกมันจะแบบไม่ได้หมุนอยู่แบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ตอนแรกมันจะหมุนแล้วแบบมันจะห้อยลงมาเองแบบนี้
อ๋อเหมือนรับน้ำหนักไม่ได
อา เออมันรับน้ำห้นักไม่ได้ครับ
ค่ะมันก็จะห้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อาใช่ครับ
นะคะแบบนั้นอ๋อ
อื
ทางนี้เราเห็นว่าโอเค ถ้ามันห้อยลงเรื่อยๆ มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะทำให้เราต้องใช้มือมาจับอยู่ดี
อาใช่ครับ
อืม
นะคะ ตรงนี้ก็คือส่วนแรกเลยที่เราบอกให้เขาปรับถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่แล้วทำไมเราคิดยังไงเราถึงจะต้องเป็นอย่างนี้ ตอนแรกเนี่ยมันหมุนแบบนี้ได้เลยไหมคะ มันหมุนแบบ
อา
รอบทิศทางแบบนี้ได้เลยไหม
360องศาแบบนี้ได้
หมุนได้เหมือนกัน
หมุนได้แบบนี้นะ
หรือเปล่า
ใช่
คะ
อืม
ครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ทน
ไม่ทนก็เลยบอกให้เปลี่ยนอุปกรณ์
แล้วก็มีตัวที่ตัวล็อกความสูง
ตัวล็อกความสูงคือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะลองนะคะ พี่อาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึง ไอ้ตัวนี้ก็คือจะ
อืม
ยืดขึ้นยืดลงได้แบบนี้นะคะ
อา ปรับความสูงได้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือเราเสร็จแล้วต้องการความสูงแค่ไหนก็ล็อก
ใช่ครับ
แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างง่าย
ตอนแรกตัวนั้นมา
ค่ะ
ใช้ประมาณ2อาทิตย์ก็แตกแล้ว
โอ้
อ๋อ
ตัวล็อกตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าแตกปุ๊บก็ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ครับตัวล็อกตัวนั้น ก็ใช้งานไม่
โอ้โฮ
ก็ใช้
ได้
เพราะว่าถ้าแตกทีเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แตกแล้วตัวตันจบนะบางทีสมาร์ทโฟนของเราเนี่ย
งานไม่ได้อยู่ดี
อาจจะตกลงมาได้ครับ
ที่อยู่ อาจจะตกลงมาเวลา iPhone iPad ลงไปอยู่ที่พื้นทีเนี่ยน้ำตาแหมะทุกทีเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
และอย่างตัวล็อกที่กิ๊บสงสัยมากกับตัวล็อกอย่างของเครื่องพี่ก้อยอะค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ตัวล็อกตัวนี้ตอนมาเขามีปัญหาไหมคะที่ล็อกจอกับเครื่องเนี่ยเพราะตัวนี้มันอันตรายมากนะพี่ก้อยตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ตอนแรกที่มาเนี่ยมันใช้งานได้นานไหม
ตัวนี้
ตัวนี้ดีอยู่แล้วครับคือที่ผมดูว่าดีคือว่าตัวเนี้ยมันจะล็อกมุม iPad เนี่ย
อ๋อ อืม
มันยังไงก็ไม่มีทางหล่นออกมา
ค่ะ
คือมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ
ครับ ใช่
เวลาใส่
อืม
อืม
ก็ใส่ง่ายๆไม่ต้องถอดเคสด้วยค่ะ
อืมใส่พร้อมเคสได้
นะคะแล้วก็
ก็คือ
เลย
ที่เห็นตรงนี้ก็คือพอมันเป็นแบบนี้ก็คือมันจะทำให้หลากหลายไซส์ใช้งานได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับขนาดของ
ปรับ
จะหนาจะบางอะไรก็ตามจะมีเคสอยู่ก็ตาม
พี่เกรงเลยค่ะ
อืม
<laughs> จริงๆมันใช้ง่ายมากนะคะแต่เกรงเลยมามองแบบเหมือนสำรวจไปด้วยนะคะ
<chuckles> ครับ
อืมค่ะคือบางคนใช้จะกลัวพี่ก้อยบอกว่าฉันจะใช้แบบนี้ฉันต้องนั่งแกะเคสก่อนหรือเปล่าพอแกะเคสกลัวเรื่องรอยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เมื่อกี้ถามก่อนเหมือนกัน
ใช่ไม่ต้องแกะครับ
ค่ะใช่
คนใช้จะมีกลัวแบบนี้ค่ะหลังจากร่วมพัฒนากับทางบริษัทที่จีนประมาณปีหนึ่งเนี่ย
ใส่ใช้ได้เลย ครับ
เรามีการเข้าไปดูถึงจีนเลยไหมหรือว่าติดต่อกันผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวครับ
แล้วเขาก็ใช้วิธีการส่งของมาให้เรา
อืม
อา
ทดลอง
ใช่ครับก็คือพอเขาปรับปรุงเสร็จเขาก็
ค่ะ
ส่งทางเครื่องบินมาให้เราใช้เราใช้สักพักหนึ่งโอเคถ้าโอเคก็โอเคถ้าไม่โอเคก็สั่งให้เขาปรับใหม่
อืม
อืมค่ะสินค้ามีอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้มี
จากแรกเริ่มจากตัว iPad ก่อน
ตัว iPad
เริ่มจากตัว
ใช่ไหม
iPad ครับ
ค่ะ
คือเริ่มบริษัทจีนเขามีมาตัวเดียวใช่ไหมคะ
มีตัวเดียวครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอดีเห็นน้องชายอะครับ
ค่ะ
อันนี้คนในบ้านหมดเลยนะคะ
คนในบ้านครับน้องชายมีแฟนแล้วเขาใช้
ค่ะ
iPhone เขา
นี่ถึงแฟนน้องเลยเหรอคะ
หมดเลย <laughs> ทีนี้หมด
ครับ เขาก็ FaceTime กับแฟนเขา
อ่า
อืม
พอ
ค่ะ
FaceTime กับแฟนเขาแล้วก็มันก็ต้องถืออยู่อย่างเงี้ยครับ
โอ้เป็นปัญหามากค่ะสำหรับ
อา
FaceTime
ใช่ครับผมก็เลยไปหาเฮ้ยมีอะไรไหมก็ไปหาแล้วไปเจอตัวนี้มา
ค่ะ
ค่ะ
อาครับ
ตัวนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นยังไงคะ
ตัวนี้เป็นแขนจับสมาร์ตโฟนครับ
ตัวเดียวกับที่น้องกุ๊บกิ๊บใช้
เอาตัวเดียวกับที่กิฟใช
อา ตัว้เดียวกันครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันแรก
ค่ะ
เอาเวอร์ชันที่หนึ่ง
อันนี้คือยังไม่ได้ปรับปรุงตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับคือตัวนี้จะ ไม่มี เดี๋ยวจะให้ดูครับ คือจะไม่มีตัวนี้ฮะ
อ๋อมันจะต่างกัน2ตัวนี้
ที่ ฮะ ตัวนี้มันจะปรับง่ายกว่า
อ๋อ
ตรงที่มันมี
อันนี้คือจะเป็นลักษณะใช้ข้อต่อเหมือนตัว iPad ตัวสมาร์ทโฟนขนาดใหญ่
อ่า ครับถ้าตัวนี้ถ้าจะดัดเข้าหาตัวเราเราต้องใช้แรงนิดนึงแต่ถ้าอันนี้สบาย
ค่ะ
อ๋อ
มาก ฮะ
อย่างนี้นี่เอง
ครับ
<chuckles> ตอนแรกมองเราไม่รู้เลยเนาะ
ไม่รู้กิฟกำลังถามว่ามัน
อืม
ว่ามันต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงเอ๊ะ แล้วมันทำไมมันพัฒนายังไง อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือนี้คือตัวขั้วเนี่ยจะเหมือนตัวกับ คือตัว iPad เขาเหมาะสมกับอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าครับ
นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็คือจะใช้วิธีการบิดตรงนี้เพื่อความง่ายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น
ครับ ก็คือเวอร์ชันแรกเนี่ยเหล็กตัวนี้จะอ่อนมาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเราเป็นคนบอกให้ทางบริษัทที่จีนผลิตออกมาเพื่อ iPhone หรือว่าสมาร์ทโฟนขนาดโทรศัพท์มือถือหรือเปล่าคะ
อ่า อันนี้คือเขามีอยู่แล้วครับแต่ว่าคือผมบอกให้เขาปรับปรุงเรื่องตัวนี้
เดิมมาเป็นตัวนี้
เดิมไม่มีตัวบิดให้มันปรับง่ายอะครับ
แล้วเดิมนี่แข็งแรงไหมคะที่เราเช็คของดูอะไรมาก็
ตัวนี้แข็งแรงอยู่แล้วครับแต่ว่าผมคิดว่าเหล็กมันอ่อนไปผมก็เลยสั่งให้เขา
อ๋
เปลี่ยนเหล็ก
ปรับ เหล็กให้แข็งขึ้น
อ
ใช่เราสังเกตอันตัวนี้มันจะแขว่งมาก
ใช่ตัวเนี้ยคือค่อนข้างนิ่งกว่า
เห็นไหมคะ ค่ะ
ฮะ
คือเดี๋ยวเอาไอโฟนออกให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันชัดออกจอเลยว่าตัวเนี้ย
อืม มันจะสั่นเยอะ
สั่น มากกว่าตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะแข็งกว่าแล้วคุณผู้ชมก็จะถามกิฟต่อมาว่าอ้าวคุณกิฟแล้วเวลาตรงตัวล็อกตรงนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้ iPhone ฉันเป็นรอยหรืออะไรขึ้นมาไหม ทั้งสองอันเลยนะคุณผู้ชม จะมีตัวยางอยู่แล้ว ซึ่งมันก็พอยางเนี่ย iPhone ส่วนใหญ่จะใส่เคสกัน
ใช่ค่ะ
iPhone เจอกับเคส รอยมันก็จะไม่เกิดกับตัวที่ตัวเครื่องเรา
อืม
ครับตัวนี้เป็นยางซิลิโคนกันอย่างดี
อ๋อ
อืมเหมือนซิลิโคนที่ใช้ทำพวกกรอบโทรศัพท์
เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ลองทวิตเตอร์กันตรงนี้เนี่ยแหละ ทวิตเตอร์กันซึ่งหน้าตรงนี้เลย แล้วก็เห็นได้ว่ามันสามารถพิมพ์ได้จริง แล้วก็คือถ้าสมมติแค่จะเลื่อนอ่านเล่นเกมอะไรเนี่ย มันง่าย FaceTime นี่กิฟสบายมากเลยกิฟนั่งอยู่อย่างนี้ปกติกิฟ
สบาย
FaceTime นี่กิฟก็แบบแกฉันเหนื่อยแล้วอะ ฉันเมื่อยแล้ว คือจะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอดแล้วก็เป็นประจำ แต่ว่าอันนี้ก็กิฟก็คงคุยได้นานขึ้น
<chuckles> ลืมเลยดีกว่า
ลืมเลยว่าเคยเมื่อยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกับสินค้าต่างๆ เหล่านี้ต่อ ซึ่งมันน่าสนใจที่ว่าเป็นสินค้าที่ผลิตที่จีนก็จริง
ค่ะ
ผลิตโดยบริษัทจีนก็จริง แต่ว่าคนไทยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นคนใช้และเป็นคนรีวิวกลับไปหาเขาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ถูกต้องถูกต้องแล้วเขาก็ยอมรับที่จะผลิตให้เราด้วยที่สำคัญ
อันที่สำคัญนะคะ คุณชัยรักเนี่ยอายุเพียง 25 เท่านั้นน่ะ
ใช่ <chuckles>
ยังตอนนี้มาไกลขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงสินค้ามือที่ 3 ตัวนี้ต่อเกาะต่อค่ะ ที่เป็นมือที่ 3 ที่จะช่วยให้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นบางคนฟังมือที่ 3 ก็จะเริ่มกลัว
ไม่สร้างปัญหาครอบครัว <chuckles>
อ่านหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ